ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาอยู่กันในคลิปแนวทางฮานอยปกตินะครับผม ประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบหก นะครับสำหรับฮานอยปกติเมื่อวานออกอะไรออกเรียงครับ หนึ่งศูนย์เก้าสี่ห้า เรียงพี่น้องบนล่างเออเบิ้ลไหม ระวังให้ดีครับสำหรับคนชอบเล่นเบิ้ลน่าติดตามครับน่าติดตาม สำหรับวันนี้เด่นสุดไหลผมยังชนที่เก้าครับ ก็ฝากไว้ครับฝากไว้ถ้าชอบแนวทางครับกดติดตามไว้ครับมีโฆษณาดูให้ด้วยครับอันที่สำคัญครับเลือกเล่นที่เดินนะครับอันไหนที่ไม่เดินไม่ต้องไปเล่นมันครับ เนาะ ในสุดเก้าครับ เดี๋ยวผมขอจัดการนกก่อน <laughs> ไม่อยากให้มีเสียงรบกวนนะ <laughs> โอเคในสุดเก้าครับในสุดเก้ารองสี่ครับ ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า ศูนย์เก้าหนึ่งเก้า ห้าเก้า สี่เก้าก่อนครับห้าเก้า แปดเก้า แล้วก็สี่แปดแปดสี่ครับ ร้อยมาสี่ครับร้อยมาสี่ สี่ศูนย์เก้า สี่หนึ่งเก้า สี่สี่เก้า สี่เก้าเก้า สี่ห้าเก้า สี่แปดเก้า สี่สี่แปด สี่แปดแปดนะครับ ฮานอยปกติสิบเก้าเอาขอทานโทษครับ มันเลยไปชั่วโมงนึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเอาผลนะฮะคงไม่ต้องบอกรู้กันอยู่นะครับ โอเคครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านครับขอให้เคฟูครับขอให้รับทรัพย์ทุกท่านครับยังไงก็พิจารณาดีๆก่อนตามเนาะแล้วเจอกันอีกทีครับในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับผม